มีบรรยากาศของการเล่นน้ำนะคะ โดยเฉพาะแหล่งเล่นน้ำที่คลายร้อนที่ห้วยลิงโจนที่จังหวัดยโสธรนะคะ ซึ่งทางด้านของนายสัญชัยพัฒนาวิชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเพิ่นก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและก็ตรวจติดตามความพร้อมในเรื่องของความปลอดภัย สถานที่ท่องเที่ยวคลายร้อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ห้วยลิงโจนนะคะ เป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวธรรมชาติของจังหวัดยโสธรค่ะ ที่มีชื่อเสียงของอำเภอเลิงนกทาค่ะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนค่ะสิมีนักท่องเที่ยวพาครอบครัวมาพักผ่อนและก็เล่นน้ำกันเป็นจำนวนหลายเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของไฮซีซั่นของห้วยลิงโจนค่ะ เพราะว่าห้วยลิงโจนนี่เป็นสถานที่พักผ่อนผ่อนคลาย คลายร้อนให้คนในพื้นที่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวในจังหวัดใกล้เคียงนำได้มาพักผ่อนกัน นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็ได้รับบริการฟรีนะคะ ทั้งแพนั่งรับประทานอาหาร แต่อาหารนี่บ่ฟรีนะคะไผมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะที่จะได้จองแพนั่งนะคะสำหรับมาตรการความปลอดภัยเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ตั้งทีมเฝ้าระวังความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวที่จะลงเล่นน้ำนะคะก็จะให้เสื้อชูชีพกับทุกคนที่จะลงเล่นน้ำในบริเวณน้ำเลิกนะคะ ถ้าบ่สวมนี่เขาบ่ให้ลงเล่นเด้ส่วนประเภทเครื่องเล่นที่เอามาให้บริการเนี่ยก็ได้มีการขออนุญาตและก็ทำตามกฎหมายที่กำหนดทั้งเบิดค่ะ อย่างการเล่นสปีดโบ๊ทก็จะมีการวางทุ่นเพื่อที่จะบอกระดับน้ำลึก ถ้าตรงไหนที่มันเสี่ยงก็จะบ่ให้ไปจุดนั้นนะคะ ในเรื่องของความสะอาดของอาหารก็มีการกำหนดให้ร้านค่ะ ปรุงให้สุกใหม่จังเอาไปเสิร์ฟลูกค้า เวลาเก็บทำความสะอาดภาชนะก็จะบ่ให้เอาน้ำในลำห้วยนี่มาล้างค่ะ ส่วนเศษอาหารทางร้านก็จะจัดเก็บแบบแยกขยะแห้งขยะเปียกให้มันชัดเจน แล้วก็เอาไปทิ้งตามถังขยะที่กำหนดค่ะ ซึ่งทางเทศบาลตำบลหองแซงนี่เพิ่นก็สินำรถขยะเนี่ยมาเก็บขยะเป็นประจำนะคะ โอกาสนี้นะคะทางด้านของท่านรองผู้ว่าเพิ่นก็ได้ฝากและก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวค่ะ มาสัมผัสบรรยากาศและก็ความม่วนที่เย็นสบายริมอ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจนได้ทุกมื้อค่ะ โดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ในครั้งนี้ค่ะ